อยากให้ลมหายใจ สุดท้าย ได้หมดไป ในตอนนี้ มันเจ็บจนเกินรับไหว หัวใจ จงหลั่งไหล ไปเสียที มันผิดที่ฉันเอง ที่เฝ้า รัก จึงทำให้เธอนั้นมองข้ามไป มันผิดที่ฉันเอง ที่ง่าย นักของตายก็มีความหมายแค่นั้น มันผิดที่ฉันยอมยกใจ ให้เธอไป มันผิดที่ฉันยอมให้เธอ เก็บไว้ มันผิดที่ฉันมองเห็นเธอ ด้วยหัวใจ ผิดตรงที่ไว้ใจ ฉันมองตัวเธอผิดไป